สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เลาะชิมริมทาง สิพาพี่น้องมาเบิ่งหยังนี่ สิแกงเห็ดอันนี้เด้อพี่น้องเอ้ย เห็ดขาวอ่อนๆ เขาเอิ้นเห็ดขาว หรือเห็ดหยังก็ภาษาไทยนะ แกงใส่หยังพี่น้องมาเบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ซื้อผักหวานมานี่นะ สิแกงใส่ผักหวาน หม้อบักใหญ่หนึ่งผักหวาน อันนี้แกงเห็ดขาวใส่ผักหวานแซ่บๆ มากินนี่ เบิ่งดูพ่อแม่พี่น้อง ทุกอย่างบ่ได้ซื้อ ทุกอย่างอันนี้นะ ไปเก็บเอาในกกเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เก็บมาก็สิแกง ซื้อมาแต่เห็ดขาวนี่ เห็ดขาวเฮ็ดบ่เป็นเนาะ เห็ดขาวอร่อยอร่อย เก็บมาสดๆ เด้อพี่น้อง สิแกงหวานๆ แซ่บๆ แม่ครัวเพิ่นก็กำลังล้าง
สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีค่ะ สิเฮ็ดหยังเนาะมื้อนี้เนาะ
มื้อนี้สิแกงเห็ดแซ่บๆ เลยจ้า
สิแกงเห็ดแซ่บๆ พี่น้อง
ใส่ผักหวาน
ใส่ผักหวาน
อร่อยอร่อย
ล้างผักหวานให้สะอาด ล้างให้สะอาด ผักหวานบ่ได้น้อยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หลายเด้ออันนี้นะ
ผักหวานสดๆ เลย
สดๆ เพิ่งเก็บมาจากกก แล้วก็สิมาแกงนี่ล่ะ อันน่ะ กรอบๆ สดๆ ยอดใหญ่ๆ โอ้ย เบิ่งยอดเด้อพี่น้อง สิให้เบิ่งหั่นน่ะ ยอดน่ะ เบิ่งดูหั่นน่ะ ก้านมันน่ะใหญ่บ่พ่อแม่พี่น้องหั่นน่ะ จนสิบังหน้าแม่ครัวได้เลย ยอดผักหวานได้นี่นะ เยอะๆ หั่นเต็มซึ้งเลย ทีนี้เฮาก็สิไปเบิ่งขั้นตอนการอันแกงเนาะ บัดนี้เนาะ ต้มน้ำให้เดือดเนาะ ต้มน้ำให้เดือดซะก่อน ใส่น้ำน้อยๆ ได้แกงเห็ดนะ สูตรเฉพาะได้ ต้มน้ำน้อยๆ ฟดออกๆ ออกๆ ข่า เห็นบ่ แล้วทีนี้เพิ่นก็ตำเครื่องแกงเนาะ มันก็จะมีเมี่ยงเนาะอยู่ในนี้นะ
ใส่ข้าวเบือ
ข้าวเบือ หมากพริก เพิ่นสิ
แล้วก็พริก
แล้วก็จะเอาลงอยู่
แล้วก็เอาลงหม้อ
น้ำเดือดเอาลงหม้อ คนแบบนี้เห็นบ่พี่น้อง เป็นตาแซ่บจ้ะ นี่ขั้นตอนแกงเห็ดขาวใส่ผักหวานเด้อนี่เด้อ แล้วก็ใส่หยังต่อไปเนาะ
ทิ้งไว้สักพักหนึ่งก่อน
พักไว้นิดนึง รอให้น้ำเดือด น้ำก็จะเดือดพักๆๆๆ เนาะ เตรียมใส่ปลาร้า ทีนี้ก็จะใส่ปลาร้า ใส่เครื่องลงไป พี่น้องเอ้ย เบิ่งหั่นน่ะ น้ำเดือดแล้วนี่ อ่ะ พี่น้อง เฮามาเบิ่งวัตถุดิบไปเทื่อหนึ่งเนาะ มันก็จะมีแค่นี้ล่ะ ใบผักอีตู่ก็ใส่ในนี้ไว้แล้วเด้อพี่น้องเอ้ย หั่นน่ะ ซ่อมใส่นี่ไว้แล้ว นี่ใส่แมงลักด้วย ใส่ใบแมงลักนำนี่ ใบแมงลักได้อันนี้นะ ก็จะใส่ในนี้ไว้รอนะครับ ในระหว่างที่รอปรุงเครื่องเนาะ เราก็ดูวัตถุดิบไปก่อนนะครับ แล้วเราจะมาใส่วัตถุดิบให้เบิ่งเนาะครับเนาะ ต่อไปเราก็จะมาลงหม้อครับ เดี๋ยวเด้อ ใส่ปลาร้าลงไป พ่อแม่พี่น้อง ใส่ปลาร้าลงไป
โอ้
แกงเห็ดนี่สิขาดบ่ได้คือปลาแดกเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ใส่ปลาแดกลงไป ปลาแดกต้มสุกดอก
สองช้อนครึ่ง
แล้วก็ตามด้วยอะไร ผงชูรสบ่
เดี๋ยวใส่เห็ด
ใส่เห็ดลงไป ไปในขั้นตอนแล้ว
ใส่เห็ดลงไปนะคะ
มันบ่เห็นในหม้อ เออ โอเค โอเค อ่ะ ใส่เห็ดลงไป
คือสิแซ่บคักเนาะ สำหรับใส่เห็ด
นะครับ ใส่เห็ดลงไป นะครับ เดดี้มาได้ไหม ใส่เห็ดลงไปพี่น้อง อันที่ซูมให้เบิ่งบาดนี้ จากเอาช่อยเอาช่อยนี่แซ่บเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่
โอ้ย คือไอกัน
พอมันมีปฏิกิริยาเนาะ หมากพริกกับมันก็จะไอทุกคนนะ คนบาดนี้ รอให้เห็ดสุกแล้วก็ดูเด้อ ตาแซ่บกะดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เห็ดขาวอ่อนๆ เพิ่งเก็บมาแต่โรงเพาะเมื่อกี้นี่ เก็บสดๆ แล้วก็จะมาแกงบาดนี้
ก็ทิ้งไว้ให้เดือด
รอให้น้ำเดือดแล้วก็จะใส่ผักเนาะ
ผงชูรส รสดี
ก็เตรียมนะครับ ก็จะมีผงชูรส รสดี น้ำตาลนะครับ แล้วแต่คนชอบนี่นะ คนชอบหวานก็ใส่น้ำตาล คนไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่นะครับ แต่สูตรอันเลาะแวะชิมริมทาง เลาะชิมริมทางนี่สิใส่น้ำตาลนิดๆ นะพ่อแม่น้องเอ้ย
ให้เห็ดสุกจังหน่อย ล้ม ล้ม
ล้ม อ่ะ ปิดประตู รอเห็ด น้ำแล้ว รอน้ำกำลังสิออกออกออกแล้วพ่อแม่พี่น้อง มันสิแซ่บแล้วนี่ ห่านฟดขึ้นมาแล้ว อ่ะ พ่อแม่พี่น้อง เดือดแล้วบาดนี้ ออกออกแล้วนะพี่น้องเอ้ย ขั้นตอนต่อไป แม่ครัวเพิ่นสิใส่หยังเนาะ ขนาดแกงเห็ดแบบบ้านๆ แบบไทกะเลิงได้นี่ อาหารที่ขาดบ่ได้เด้นี่ ถ้าจะให้ดีก็คือมันต้องมีไข่มดแดงด้วย โอ้ เป๊ะมากวันนี้เนาะ แต่ไข่มดแดงหาบ่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้ำล้นแล้ว
อยากหายาก
อันนั้นนี่ออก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 แล้วบาดนี้
อันนี้สิตาม
อ่ะ เตรียมอันนี้สิลวก สิลวกอย่างในเมนูมาใหม่ได้อันนี้นะ แล้วดีแท้กะเลิงเพิ่นหาอัน เพิ่นได้หน่อข่ามาใหม่ เพิ่นแล้วสิลวกหน่อข่า อ่ะ สิให้เบิ่งวัตถุดิบเนาะ นี่ ต้มน้ำเมื่อกี้นี่นะ เพื่อที่จะ เดี๋ยวสิใส่หน่อข่า พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สิต้มหน่อข่ากินกับแกงเห็ด อ่ะ เดี๋ยว พ่อแม่พี่น้อง ขั้นตอนที่สำคัญพี่น้อง ใส่ผงชูรสลงไป
ผงนัวนะคะ
ใส่เล็กน้อย เพราะอันมันคือ เพราะมันอันได้รสชาติเนาะ แล้วก็
ตามใจชอบ
แล้วก็
หมักกัน
รสดี
รสดี ปรุงรสจ้า
รสดีน้อยนึงนะ
แล้วก็
ดีเหนียวแตบได้นี่ น้ำตาล
นิดหน่อย ถ้าคนชอบนะคะ ใผบ่มักก็บ่ใส่เด้อจ้าน้ำตาล
ใส่จักหน้อยค่ะ เพราะมันเป็นรส มันออกหวานนิดนึง คนแบบนี้
น้ำน้อยคนมันพอดีนะ
ต่อไปก็จะเตรียมนางเอกแล้ว นางเอกของงานได้แบบนี้เนาะ
ซิมรสก่อน
มึงเด้อ เพิ่นสิซิมรสให้เบิ่งนะพ่อแม่พี่น้องเด้อนี่
เฮ็ดสุกอยู่บ่
สุกแล้วนานละ
ชิมรสก่อน จางแน่นอน
นาน จางนิดหน่อย เติมปลาร้าพี่น้องเอ้ย บ่ใส่น้ำปลาเด้อพ่อแม่พี่น้อง ใส่ปลาแดก ใส่ปลาร้า อร่อยอร่อย หอมหอม
ได้รสชาติที่เราต้องการแล้วจ้ะ ขั้นตอนสุดท้าย
เอานางเอกลงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปีละครั้งที่มันออกให้กิน
หวานนะจ๊ะ
ผักหวาน เอาขยับ
สดๆ
เออ โอเค โอเค ใส่ผักหวานลงไป
ใส่หมดเลย
เออ หมดเลยผักหวานอันนี้นะ กินผักหวานพี่น้อง พี่น้องเอ้ย มักยอดบักใหญ่บักใหญ่หั่นนะ เบิ่งแหน่
น้ำเยอะ
ใส่ผักหวานลงหม้อ คนทีนี้ พ่อแม่พี่น้อง ผักอีตู่ก็ใส่แล้วเด้อ พอใส่พร้อมกันกับผักหวานเด้อ
น้อยกว่านั้นอีก
บ่น้อยเด้นะ ผักหวาน
มีน้ำผักหวานเอาเนาะ
เออ แต่แซ่บบ่พ่อแม่พี่น้อง เบิ่งดูนี่ แกงผักหวานได้นี่ ใส่เห็ดขาว ในระหว่างที่แกงผักหวาน ในขณะที่รอผักหวานสุก น้ำที่จะลวก ลวกหยังก็ ลวกอันข่าอ่อนกะเดือดแล้วนี่ พร้อมที่จะลวกแล้วนี่นะ พักไว้ก่อนนั่นนะ
อันนี้เฮาจะปิดไฟเลยเนาะ เฮาบ่ให้ผักหวานเปื่อยมาก มันสิบ่อร่อย
นะ เพิ่นว่านะ เพิ่นสิปิดไฟเลยได้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ย่านผักหวานมันเปื่อย มันสิบ่แซ่บ มันสิบ่กรอบ
แกงเห็ดใส่ผักหวาน ปิดไฟ
ปิดไฟ เห็นบ่พี่น้อง น่ากินบ่ น้ำน้อยๆ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สิกินแบบน้ำน้อยๆ ได้มื้อนี้ อ่ะ ในระหว่างที่รอเนาะ ก็จะลวกอันหยังก็
หน่อข่าอ่อน
ข่าอ่อนให้เบิ่งเนาะ ก็จะกินกับแกงผักหวานนี่แหละ
ข่าอ่อนก็ปรุงรสคือกันได้นะ
เขาบอกว่าสูตรเด็ดนะ คือข่าอ่อนก็ต้องปรุงรสคือกัน ก็ใส่รสดี รสดีนะจักหน่อย โอเค
เกลือ
แล้วก็เกลือลงไป ใส่เกลือ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วก็ใส่หน่อข่า พ่อแม่พี่น้องเอ้ย หน่อข่าอ่อนๆ หน่อข่าลงไป
โอ้ย
ลวกหน่อข่าลงไป
อาหารพื้นบ้านเฮาเนาะ
เออ อาหารแบบพื้นบ้าน หาเอาในสวน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเฮ็ดสู่กิน มันก็จะแบบนี้ ลวกหน่อข่า แกงเห็ดแล้วแล้ว
ก็บ่ได้มีหยังหลายจ้ะ ก็แค่รอให้หน่อข่ามันสุก ทิ้งไว้ให้หน่อข่าสุก
ก็รอให้หน่อข่ามันสุกแล้วก็ตักเอาไปลงท้องเลยเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ะ ทีนี้ซูมไกลๆ หน่อข่าอ่อนๆ สับเอง แกะเอง กินเอง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย หน่อข่าอาหารบ้านๆ เฮานี่ ก็จะประมาณนี้เนาะ